รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย หัวใจการกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย หัวใจการกีฬา
นนทโคตรการศึกษา จบชั้นอนุบาลโรงเรียนด่านซ้ายจบ
ประวัติการศึกษาระดับประถมศึกษาโรงเรียนอนุบาลด่านซ้าย ระดับมัธยมตอนต้น
ที่สำคัญมากๆก็คือนี่นะครับดอกไม้ไฟที่อยู่บนหัวตำรวจนะครับนี่
เก็บยากที่สุด
ครับ
อ่าก็มีผู้ถือป้ายด้วยนะคะขออภัยนะคะเราจะไม่เราจะไม่ได้อ่านชื่อเพราะว่าบางโรงเรียนไม่ได้ส่งรายชื่อมานะคะก็เป็นกลุ่ม
ด้วยหัวใจคนไทยร่วมต่อต้านยาเสพติด
รวมพลังไทยสร้างครอบครัวอบอุ่นใจต้านยาเสพติด
รวมไปถึงการใช้ซ้ำใช้นำกลับมาใหม่ สาม อาร์ ป้ายผู้ถือป้ายและถือธงนะคะก็ได้รับเกียรติจากทางโรงเรียนอนุบาลด่านซ้ายนะคะจากนักกีฬาให้และมีป้ายแฟนซีนะคะป้ายส่งเสริม แล้วก็ป้ายให้ความรู้นะคะสำหรับ การแข่งขันค่ะ
โอ้
กีฬา
ค่ะ
ครับ แล้วก็มีป้าย
ริ้วขบวน
เสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับอย่าเดินสู้เท้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณไง คุณไงน้อง
อ่ายกเสาขึ้นสูงๆค่ะ
ตามมาด้วยกลุ่มโรงเรียนโพนสูงวังยาวนะคะ
ท่านประธานกลุ่มก็ท่าน สุภเกียรติ
ท่านผอ.สุภเกียรติเชื้อบุญมีนะครับประธานกลุ่มโรงเรียนโพนสูงวังยาวและคณะผู้บริหารคณะครูจากกลุ่มโรงเรียนโพนสูงวังยาวโอ้โหแข่งขันกีฬามากๆเลยท่านนี้
ตามมาด้วยสีม่วงนะคะกลุ่มรักภูเรือค่ะ
ประธานกลุ่มรักภูเรือก็คือท่านผอ.จักรชัยแก้วพิภพนะครับประธานกลุ่มโรงเรียนรักภูเรือ โอ้โหนะครับ
สีม่วง
ครับสีม่วงสวยงามจริงๆนะครับนี่รักภูเรือนะครับโดยเฉพาะกระโปรงนี่เอามาจากไหนครับเนี่ยครับ
ระวังห้องนะ
เบสเบสิกนะครับโอ้โห
กลุ่มโรงเรียนโป่งก็มาแล้วนะคะ
ประธานกลุ่มก็คือท่านผู้อำนวยการเทียนชัยงาสิทธิ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโป่งชี แล้วก็ดรัมเมเยอร์ โอ้สวยงามจริงๆนะครับดรัมเมเยอร์ของเรา
มาเลเต็มนางฟ้า
ครับแล้วก็ตามด้วยขบวนผีตาโขนน้อยนี่จากกลุ่มโรงเรียนไหนครับ กลุ่มโรงเรียนรักภูเรือนะครับโอ้นะครับผีตาโขนนี่ก็เป็น
ตามมาด้วยวงดุริยางค์ของที่ที่โรงเรียนศรีสองรักวิทยานะคะก็ให้การสนับสนุนนะคะวงดุริยางค์ ในการแข่งขันกีฬาทุกๆปีเลยนะคะโดยท่านผู้ในการ วิวัฒน์ประสงค์ทรัพย์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนศรีสองรักวิทยาและก็คุณครูนรเศรษฐ์เจริญกิจโนไทยค่ะคุณครูผู้ฝึกสอน
เรียกว่าเป็นโรงเรียนที่รับไม้ต่อจากโรงเรียนประถมศึกษาของเรานะครับ
และทราบว่าวันครูปีนี้ก็จะไปอนุเคราะห์พวกเราอีกเช่นเคยค่ะ
ก็ต้องขอบพระคุณท่านล่วงหน้า
อ่าค่ะตามมาด้วยโรงเรียนอีกกลุ่มนะคะเมื่อกี้เห็นน้องโยนคทาขึ้นสูง
สูง
ค่ะมีแฟนตาซีเป็นป้ายรณรงค์นะคะเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขยาเสพติดนะคะการยาเสพติดฆ่าชีวิตอย่าหลงผิดตกเป็นเหยื่อนะคะน้อง
ครับต้องขอบคุณคุณครูเสื้อสีน้ำเงินนะครับที่บังพิธีกรนะครับ
ๆรวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติดนะคะ Just Say No เท่านั้นนะคะเติบโตอย่างสดใสถ้าห่างไกลยาเสพติดค่ะ
ทำดีเพื่อพ่อสานต่อแก้ปัญหายาเสพติดนะครับ
ด้วยนะคะตื่นได้ยินว่าตื่นตั้งแต่ตีสามใช่ไหมคะ
โอ้
วันนี้ถ่ายรูปไว้เต็มที่เลยนะลูกนะ
น้อง น้องอันดาการ์เด้น
น้องอันดาการ์เด้นค่ะจำหน่ายผลไม้ไม่ใช่ดอกไม้นะคะนานาชนิดเลยติดต่อท่านสนเจี๊ยบได้เลยนะคะ
กับดอกไม้ของท่านสนเจี๊ยบ
จ้ะ
มีความสะอาดรสชาติอร่อย กินไม่ได้
ตามมาด้วยกลุ่มโรงเรียนอำเภอนาแห้วค่ะ
ค่ะผู้ถือป้ายเด็กชายขัตติยะศรีผูเด็กหญิงวิลาวันจันทคุณค่ะเรามาเยอะตัวน้อยๆนะคะเด็กหญิงปัญญรัตน์ศรีผูเด็กหญิงวณิสวราศรีทับขวาเด็กหญิงสัสิการสุพรมเด็กหญิงลลิตาจงเทพเด็กหญิงรัตยาพรม สิมมานะคะผู้ถือพานพุ่มเด็กหญิงวิรดาจันทคุณเด็กหญิงกัญญรัตน์พรมเทพ
โอ้ท่านทำไมไม่แวะครับวันนี้
ค่ะตามมาด้วยกลุ่มโรงเรียนโค้งงามนะคะชมพูขาวค่ะผู้ถือป้ายนะคะจากโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเบอร์บ้านบ้านห้วยน้ำเมยนะคะ
เออ เอกลักษณ์ก็คือมีเป็นชาวเขาเผ่าม้งนะครับเป็นแห่งเดียวใน
ค่ะ
ภาคอีสานนะครับแล้วก็ถือที่
ค่ะใครที่ยังไม่เคยเห็นชุดประจำของชนเผ่าเผ่าม้งนะคะก็ใส่มาให้เราชมด้วยน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ใส่มาแล้วนะครับโอ้โห
ท่านประธานกลุ่มก็คือท่านสุวิทย์สามารถนะคะ